โอ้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  โอ้ไม่ดอกสะแบงก็ถึงไฟแรงก็ลวงก็ลอยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาก็ฟ้าก็โปยคนที่อยู่เมืองไกลกินหอดบ้านพ่อที่จากไปลงโอ้ฮะโอ้ โอ้ ยังยังโตยังตรงยังโตยังตรงยังโตยังตรง เฮายังเอายังดงยังตุ่มโฮมก็เลี้ยงคนใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้ โอ้ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสิบครั้งมาอบกอดความรักที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่ลืมมาอบกอดความรักพอใจหายลืมหายลืมวนขึ้นมาสู่แผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกกอดวันฟ้าไฟฝนมันตกตกแข่งแห้งแล้วมันเป็นน้อยตกไว้ไว้แล้วมันค่อยเป็นดีโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทั้งมาทุกความสุขกลับบ้านเฮามาทุกต้องตกกลับขึ้นมาบนกันสักกลับขึ้นมาแล้วต้องสักทีโอ้โอ้ โอ้ โอ้ อาจังว่าสาวสำน้อยก็อายน้ำมองก็ดาวเมื่อเด้อก็ใจมาลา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 แล้วจังหอยไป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 ด้วยกันที่หอดอายหอนที่นอดกันเลยอายหอนที่แต่เจ้า เด้อพี่น้องเด้อ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสิรังมาอบกอดความรักที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่ลืมมาอบกอดความรักพอใจหายลืมหายลืมวนขึ้นมาสู่แผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟไฟฝนมันตกกอดวันฟ้าไฟฝนมันตกตกแห้งแห้งแล้วมันแทงเป็นลุยตกไว้ไว้มันค่อยเป็นดีโอ้โอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงธรรมทุกมันส่งกลับบ้านเฮามาทุกทุกตกส่งกลับขึ้นมาวันกันสักกลับขึ้นมาแล้วต้องสติโอ้โอ้ โอ้ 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 พอเสียงเพลงจบสุดเอาเสียงพิณขึ้นมาบาเอกลักษณ์พื้นบ้านอีสานบ้านของเราครับ เสือครับพี่น้องครับ เด้อเด้อ ก่อนเรื่องภาษาเด้อ เฮ้ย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  ฟอนสวยฟอนสวย ฟอนกระสวยอยู่ตะบ้านนาที่ ดำดง เบื้องนี่เกหลายเนาะเจ้า
ถ้าลูกแต่งหน้าตั้งแต่เช้าๆพุ่นได้เด้
แม่นบ่
เออย่านบ่คักมาข่าวหมอลำคักคักมื้อนี้
เออ เฮ้ย หอมดอกผักตะแยงยามฟ้าแดงลงมา แอบแอบเยอะจะนาร้องอย่าป้า หวนหวนอย่าโอ้อย่าตามเหมือนหมอลำพากัน ลำลอยปันปวนฝนตกมา สู่อีสาน ดูยากินกับแกงคือคนแลกแก้วต่อตาหอยทุยเสร็จจากงานเลี่ยมยา ทางคณะ รุ่งแจ้งพอพวกผู้ตื่นเช้าโตรีบออกมา เร่งรถไปพุทธนา เรียนนำฟ้าเป่าน้ำโค
บอลลูน เดี๋ยวไปถ่ายอันนี้แล้วก็กลับบ้าน มีปัญหา โดนตมแล้วจ้า โดนตมแล้ว
ผู้คุยกันกับผู้เจ้าไว้นั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปเต้นหมอลำซะก่อนว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดจักประกาศสิได้ยินอยู่ดอกว่าซั่นแล้วว่าเพิ่นสิออกมาว่าซั่นก็บ่ยังอยู่ดอกว่าซั่นกับทีมงาน
มาเบิ่งเขาเจ้าจุดบั้งไฟเด้อบัดนี้
แค่นี้ที่สามว่าซั่น เอาโอเคครับ อย่าห้องข้อสูงเด้อเอาเด้อ มันสิเดือเขาทางในบ้านเฮา เอาพอดีครับ เบิ่งเอา อาทิว่าอาทิว่าผู้นี้สักผู้จักดีแต่ว่าซั่นเนี่ยอย่าว่าก็ข่อยเด้ออดเอาอย่าว่าคนไหนก็อดเอา ว่าถ้าข่อยบ่ได้ยินบ่เป็นหยังหรอกว่าจันจาปา
วนนี้ก็ได้ไหม กำลังตั้ง
ด้วยทีมงาน ชัยประสิทธิ์สามนะครับ ชุดที่สามของทีมงานของท่าน
อันลุ้นว่าสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องเนี่ย
อุดมศักดิ์ คดีเวียงนะครับท่านสบต
บุญบั้งไฟจะมีการจุดบั้งไฟ
ตำบลม่วง
แล้วขอฟ้าขอฝน
นี่เราไปที่อยู่ว่า เห็นอยู่แต่ สันดอกว่า
โอ้โฮ
คอยอยากเสียเจ้าจะล่วงถ้าคอยเป็นนิสัยยังไง ไปที่ หาป่าที่กันคอยอยากเสียเจ้า คอยอยากช่วยเจ้า เออ เบิ่งข้างๆในร่วมได้ ในน้ำร่วมไหนพี่น้องข้างเนี่ย สันดอกฟ้า
สารวันลุกขึ้น
ขั้นตอนผูก
ไม่อยู่ข้าเพราะว่าเอาดอก คือดิคือเดี๋ยวใส่ขักเดียว บ่เออเอาพ่อกับพ่อแต่พ่อพ่อดีให้พระเยซูสอนพ่อผู้ชายสอนไปให้เยอะ สันดอก สันดอกว่า พ่อเมืองนะลุงนะในน้ำลุงเลยเป็นผู้ศักดิ์ศรีผู้ใหญ่ เออ ในน้ำของผู้ใหญ่ พี่น้องข้างเนี้ยยังที่ดีเลยเออเล่า ไปซีเบ็ด คือกันไปซีเบ็ดอยู่หูซี่คือกัน มันแล้วใจดีโอ้ยนางข้อเหี้ยว่าเนี่ยนิ่งเต้ง มันก็คือไปยัดข้อเบ็ดได้เอามัดหางออกไปเลย นี่มันเนียนเนาะ ยกมือกันหน่อยยกมือกันหน่อยมันก็เนียนบ่ โอเคครับ ทีมงานของเขตประสิทธิ์สามครับ นำทีมโดย ท่านสบตอุดมศักดิ์คดีเวียงครับ
เดี๋ยวเพิ่นตั้งก่อนนะพี่น้อง เพิ่นจุดแล้วแล้วสิ อั่น เบิ่งให้ ถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ วิธีการ อ้าว จุดแล้ว จุดแล้ว
ท่านสบตพระธรรมดาเลยเราเห็นงานละเอียดที่ยังนี่ นะครับ